สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ที่มาเป็นกำลังใจ support กันและกันในช่องนี้นะคะ แล้วก็ช่องนี้จะเป็นกำลังใจ support ให้คุณนะคะ ในทุกๆวันส่งพลังงานที่ดีๆให้คุณในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณมากๆจากใจนะ โอเค topic อีกหนึ่ง topic ในค่ำคืนนี้นะคะ เขาคิดจะทำอะไรต่อไปนะคะเขาคิดจะทำอะไรต่อไป สามกองให้เลือกเหมือนเดิมค่ะ สามสำหรับไพ่ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ซ้ายไปขวานะ หนึ่ง สอง สาม ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ ดึงดูดที่กองใดเลือกกองนั้นได้เลย ใครเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเราค่ะ เขาคิดจะทำอะไรต่อไปมาดูซิ เขาคิดจะทำอะไรต่อไป ของคนกองที่หนึ่งค่ะ สำหรับคนกองที่หนึ่งนะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่หนึ่งนะคะว่า เขาคนนั้นของคนกองที่หนึ่ง เขาคิดจะทำอะไรต่อไปคะ มาแล้ว อืม เจ็ดถ้วย การวางแผน การมโน การคิดจินตนาการ <laughs> เขามีความจินตนาการนะคะ การวางแผนของเขา การคิดถึงคุณ การส่องหาคุณอยู่นะ การที่มีคุณอยู่ในใจอยู่คนเดียวตอนนี้ คนที่เป็นธาตุลมธาตุน้ำได้นะคะ ราชาถ้วย ผู้ซึ่งมีความอบอุ่น มีความอ่อนโยน มีความจิตใจดี มีความมีเซนส์ที่ดี มีความมี positive เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง ต่างคน ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาได้ Chariot นะคะ โอ้ มันเป็น destiny ค่ะ มันเป็นความรัก มันเป็น destiny มันเป็นความรัก เป็นรักที่แบบ คุณกับเขามี attraction หรือว่าแรงดึงดูดเข้าหากันมากๆอยู่ตรงนี้ อืม เขา มันเป็นความรักที่โดน destiny ส่งมาให้เจอกันแล้ว ให้มารักกันแล้ว ให้แผลงสอนหากันแล้ว เพราะฉะนั้น เขาชอบคุณมากๆ เขาจะตามจีบคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูต่อเขาจะทำอะไรต่อไป เขาจะเดินทางมาหาคุณ อืม คุณเป็นเหมือนคู่แท้ทางจิตวิญญาณคู่แฝดกัน เพราะว่าคุณกับเขาตัวตนเหมือนกันเลยค่ะ เป็นคนที่ธาตุลมธาตุน้ำได้นะคะ ตัวตนคุณกับเขาเหมือนกันเปียบเลย ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา คุณก็เป็นคนมีความอบอุ่นอ่อนโยน จิตใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้ดี เซนซิทีฟ เขาก็เหมือนกัน แล้วก็เป็นคนที่คิดเยอะแล้วก็ลังเลเหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นคุณกับเขาเวลาที่เจอกันเหมือนตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน ชื่นชอบตัวตนซึ่งกันและกัน มี มีเหมือนอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นแรงดึงดูด เป็น เดซินี่ส่งให้เขากับคุณมาเจอกันมากๆ รักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ รู้สึกว่าใช่ซึ่งกัน ซึ่งกันและกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันนะคะ อายุ สิบ กว่าปีขึ้นไปก็ได้ค่ะนะคะ เป็น The Emperor อายุห่างคน สิบ กว่าปีก็ได้ หรือคุณน้อยกว่าเขา สิบ กว่าปีก็ได้ หรือว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ค่ะ เป็นคนที่ตรงๆจริงจังจริงใจมีเหตุผลนะคะ มุ่งมั่นมากๆ เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีนะคะ ใช้อารมณ์ ใช้เหตุผลเป็นหลัก ใช้เหตุผลควบคุมอารมณ์ของตัวเองนะคะ ตรงๆอาจจะดูนิ่งๆ ดูนิ่งๆ ดูแบบ เอ่อ นิ่งๆ เงียบๆ เป็นผู้ใหญ่นะคะ ไม่ค่อยหือ ไม่ค่อยอือ ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ หน้าตาดีนะคะ หน้าตาดี แล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์มากๆ ภูมิฐาน มีเสน่ห์ บุคลิกภาพดีนะคะ เหมือนคนเลยตัวตนคุณกับเขาเป็นมีความเป็นผู้นำ ทั้งคู่มีเรื่องประสบการณ์ผ่านอะไรมาเยอะแยะ แล้วเขาก็เป็นเหมือนคนมีชื่อเสียงในสังคมของเขานะคะ เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนมีความเป็นผู้นำ เป็นเดอะสตาร์ในกลุ่มในสังคมของเขา คุณก็เหมือนกันนะคะ เหมือนกับเป็น ที่รักของของ ของเพื่อนนะคะ ที่แล้วก็เป็นเด่นในที่ทำงานอะไรประมาณนี้ เป็นธาตุไฟได้ค่ะ น้ำลมไฟได้ เป็นคน เขาเป็นคนมีความเป็นผู้นำสูงมากๆ ตัวตนของเขา มีความเป็นผู้นำ มีทัศนคติที่ดี ทัศนคติบวก เป็นคนที่จริงจังจริงใจนะคะ พูดจริงทำจริง มาระดับผู้นำขึ้นไประดับ ซี อี โอ ระดับหัวหน้าระดับผู้บริหารนักธุรกิจใหญ่นะคะ เป็นคนมีชื่อเสียงจริงๆแหละ แล้วเขาก็จะเหมือนกับว่าเป็นความรักของคุณ เป็นรักครั้งใหม่ของคุณค่ะ อืม เขาเสียใจนะ เสียใจกับอดีตที่ผ่านมา เสียใจอะไรที่มัน มัน เสียใจกับสิ่งที่มัน มันเกิดขึ้นไปแล้ว คุณกับเขาน่าจะมีเรื่องหรือว่ามีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ The Magician ค่ะ เขาเป็นคนที่มีความรู้มากความสามารถมากๆ เป็นคนที่ดูคนออก ดูสถานการณ์ออก เขาสา- เขาสามารถรู้ใจคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยทีเดียว เขาจะเป็นคนที่มีความรู้ รู้ไปหมดทุกอย่าง นะคะ ดินฟ้าอากาศลมธุรกงธุรกิจอะไรเขารู้ไปหมดทุกอย่าง เพราะว่าความที่ว่าเขาผ่านประสบการณ์เรื่องราวแล้วก็เรียนมาสูง ผ่านประสบการณ์ด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ทำให้เขาเป็นคนเก่งมากๆ เชี่ยวชาญทุกด้าน เก่ง รู้ทันทุกคนไปหมดเลยนะคะ มีเสน่ห์เก่งมากๆ เป็นคนที่ มีชื่อเสียง มากๆนะคะ ระดับ ซี อี โอ เลยทีเดียว มันเป็นความรักค่ะ มันเป็นความรักทำให้เขากับคุณแบบ มาเจอกันเป็นคนที่ใช่ซึ่งกันและกัน คิดว่าเขาจะมุ่งหน้าจีบคุณไปต่อในความสัมพันธ์มี commitment กับคุณนะ The Chariot นะคะ ยังไม่ยอมแพ้นะคะ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้หัวใจคุณมาครอบครอง มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ในความรู้สึก มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์เกิดขึ้น มากๆอยู่ตรงนี้ค่ะ The Chariot ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นอะไรที่ มุ่งหน้าการเดินทางมาหานะคะ การตามจีบ การตื้อ การที่จะได้หัวใจคุณมาครอบครอง เพราะว่าเขาหลงเสน่ห์และเขาชื่นชอบคุณมากๆ เขาคิดว่าคือคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ เขาไม่ยอมแพ้ สิ่งที่เขาจะทำต่อไปก็คือการได้หัวใจคุณมาครอบครอง การได้เดินทางมาหาคุณ การเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง การปรับเปลี่ยนพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้หัวใจคุณมา สิ่งที่เขาจะทำต่อไปนี้นะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เขารอคอยการเดินทางมาหาคุณอยู่ รอคอยที่จะชัดเจนในความสัมพันธ์ commitment ค่ะ การตามจีบ จีบคุณ ยังไงก็จีบนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้เจอกัน ถ้าคุณแบบส่องๆกันอยู่ ถ้าคุณคุยออนไลน์กันอยู่ รอคอยการเดินทางมาหากันแล้ว แล้วก็ เขาชอบคุณตั้งแต่ครั้ง เขาจะชอบคุณตั้งแต่ครั้งแรกเลย แล้วเขาจะตามจีบคุณมากๆอยู่ตรงนี้ คนกองที่หนึ่ง ไพ่สวยงามมากๆนะคะ ตัวตนของเขาชัดเจนมากๆ มุ่งมั่นและจริงจังมากๆค่ะ แล้วก็ของคุณก็เป็นราชินีถ้วยนะ อย่างที่บอกนะ คุณกับเขามีความเจ็บปวดเรื่องรักสามเศร้ามาก่อน มันจะมีการคิดทบทวนการลังเลเกิดขึ้น แล้วก็มีการนิ่งเงียบ อะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น เพื่อที่ดูใจเพื่อรอการปรับ ความสมดุลทางภายในจิตใจความรู้สึกอะไรต่างๆ ให้มันให้มัน อยู่ใน เส้นสายกลางนะคะ ไม่ให้มันรู้สึกมากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปนะคะ มันจะมีทริคในการลองใจกันด้วยเกิดขึ้นนะต่างชาตินะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆดู ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คุณกับเขา คนนี้เป็นคนเก่งอย่างที่บอก เก่งฉลาด มีความรู้ความสามารถมากๆ เขาจะเป็นคนที่ รู้ทันคุณ เขาจะรู้ว่าคุณต้องการอะไร เขาต้อง เขาจะรู้ว่าคุณต้องการความรักความสัมพันธ์แบบไหน จะทำไงให้ได้หัวใจคุณมาครอบครอง จะทำแบบไหนให้ได้ ให้คุณรู้ว่า เขาเชื่อใจไว้ใจได้ มั่นใจได้ มั่นคงได้ เทคแคร์คุณได้ ดูแลคุณได้ นะคะ เขาจะ proud ในตัวเองออกมา แสดงตัวตนตัวเองออกมา ให้คุณได้รู้ ให้คุณได้เข้าใจนะคะ ในส่วนของเขา เพราะฉะนั้นเขาจะตามจีบคุณ นะคะ เขาจะตามจีบคุณ เขาจะตามจีบยังไงก็จีบ เขาชอบแล้วเขาจะจีบ เขาจะมุ่งหน้าจีบให้ได้ ให้ได้หัวใจคุณมา ให้ได้ commitment ให้ได้คุณมีคุณไว้ เพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ต้องรีบนะคะ step by step นะจ๊ะทุกคน แล้วก็อยากให้ทุกคนฟังไว้เป็น guideline แล้วก็พลังงานที่ดีนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาจะทำต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอหน้าว่าจะมี topic อะไรมาเล่นกันอีกนะคะ นอนหลับฝันดีคืนนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเราค่ะ เขาคิดจะทำอะไรต่อไปมาดูซิ เขาคิดจะทำอะไรต่อไปคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่สองนะคะว่า เขาคนนั้นที่อยู่ในใจคนกองที่สอง อืม มาแล้วนะคะ เขาคิดจะทำอะไรต่อไปคะ The World นะคะ การเปลี่ยนแปลงสิ่งเดิมๆไปยังสิ่งใหม่ๆนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาได้นะ การกำเนิดเกิดใหม่ ความรู้สึกใหม่ๆเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงการ move on ค่ะ มันจะมีการ move on เพราะว่ามันเหมือนกับว่าตอนนี้มันรอคอยกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว มันเป็นการรอคอยที่นานเหลือเกิน ยังไม่ท้อแท้ค่ะ อะไรที่นิ่งเงียบสงบไปนะคะ นิ่งเงียบสงบไป การรอคอยที่ยาวไกลเหลือเกินนะคะ รอคอยเพราะว่าจะได้รับชัยชนะในในในวันข้างหน้านี้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็จะมีความสุขนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอก The World การเปลี่ยนแปลงการกำเนิดเกิดใหม่นะคะ ไปในทางที่ดีการพัฒนาการปรับเปลี่ยนสิ่งต่างๆ การ move on ค่ะ การโยกย้าย การได้เคลื่อนไหวเคลื่อนที่อะไรบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่าห้าเหรียญนะมันเป็นการรอคอยมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว รอคอยอย่างไม่ย่อท้อเลยทีเดียว รอคอยแบบนานมากๆ อาจจะปีสองปีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่สถานการณ์ตอนนี้หรือเปล่า โควิดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเขารอคอยมากๆ อยากที่จะเจอคุณ ยังไม่ยอมแพ้ถึงแม้มันจะเหนื่อยแล้วก็ทรมานเหลือเกิน ความนิ่งเงียบไป ต้องใช้ความนิ่งความเงียบสงบสยบความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่าง แน่นอนจะได้รับชัยชนะค่ะ หกไม้เท้า จะได้รับชัยชนะ ได้รับชัยชนะแล้วก็เจอวันที่ดี มีวันแล้วก็เวลาที่ดีกับคุณ สิบเหรียญ การได้เหมือนกับมีความมั่นคงในเรื่องของความสัมพันธ์ ความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์นะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะได้ เขาจะเดินทางมาหาคุณ เขาจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีขึ้น ไปในทางมั่นคง step commitment มากขึ้นนะคะ คนกองที่สอง ข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาคุณมากๆ คือเขาไม่ยอมแพ้ค่ะ เขาคิด เขา เขาคิดว่าเขาจะเปลี่ยนแปลง เขาอยากจะที่จะมีคุณไว้ในชีวิต อยากมีวันแล้วก็เวลาที่ดีๆกับคุณ เขารอคอยการเดินทางมาหาคุณอยู่มากๆนะคะ บุคคลคนนี้อยากเฉลิมฉลองกับคุณค่ะ อยากแต่งงานกับคุณนั่นเอง อยากเฉลิมฉลองกับคุณ อยากเจอคุณ อยากมีวันแล้วก็เวลาที่ดีกับคุณอบอุ่นมั่นคงในอนาคตด้วยกัน การแต่งงานค่ะ นักวิศวกรได้ค่ะ นักออกแบบวางแผนนักพัฒนาต่างๆเลยทีเดียว ความเป็นที่เขาเป็นความเป็นผู้นำ นักวางแผนต่างๆ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา คนนี้สิ่งที่เขานิ่งเขาเงียบไปการรอคอยของเขานั้น เขาได้วางแผนแล้วก็ได้จัดการไว้แล้วว่าเขาจะทำอะไร เขาจะทำแบบไหน เป็นคนที่มีการคิดการวางแผน คนคิดเยอะคิดหนัก เป็นคนทำงานหนัก เป็นคนจริงจัง หน้าที่การงานเขาเป็นคนที่คิดอยู่แล้ว เป็นคนที่วางแผนการจัดการอะไรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักเขาก็มีการคิดการวางแผนการจัดการเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาไม่ยอมแพ้ค่ะ เขาจะมีคุณไว้ในชีวิต เจ็ดไม้เท้า เขาไม่ยอมแพ้ อะไรที่คุณคิดไว้ อะไรที่คุณแบบว่าคุยกันไว้ในเรื่องของการแต่งงาน หรือว่าเรื่องของการสร้างครอบครัว เขายัง เขาอยากบอกว่าเขายังมั่นคงอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ ยังคงรักษาความต้องการนี้ ความสัมพันธ์นี้ยังคงไปต่อนะ ยังไม่ได้หยุดนะคะ ยังไม่ได้หยุดไป ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ถอดใจ ยังคงที่รอคอยอยู่นะคะ รอคอยวันแล้วก็เวลาการขอโอกาสการพัฒนาความสัมพันธ์อยู่นะตรงนี้ คุณจะได้รับโอกาส เขาอยากจะได้โอกาสการสร้างครอบครัวการพัฒนาความสัมพันธ์การคอมมิตเมนต์ การอยากมีคุณไว้ในชีวิตค่ะ ความมั่นคงการพัฒนาไปอีกหนึ่ง step หนึ่งไปอีกเลเวลหนึ่งนะคะ เพราะว่าไพ่สวยงามมาก เขารอคอยคุณมาได้สักพักหนึ่งแล้วอย่างที่บอกและคือเขาเป็นคนที่จริงจัง ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตจริงจัง แล้วก็มีการวางแผน มีแบบแผนที่ดี เป็นคนคิดมากคิดเยอะ เป็นคนที่ใช้ ใช้ความเป็นจริงในการดำรงชีวิตนะคะ มีการวางแผนหนึ่งแผนสอง การมองอนาคต การมองอนาคตไปในทางที่มั่นคง มองการไกลนะคะ เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา มันจะมีความ มันจะมีการได้ปรับเปลี่ยนหรือโยกย้ายอะไร เขาอาจจะได้เดินทางมาหาคุณแล้วก็ได้ขอโอกาสพูดคุยแล้วก็เจรจา แล้วก็มาคุยกันเรื่องของการ การสร้างครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ การมีวันและก็เวลาที่ดีด้วยกันกับคุณ เพราะว่าเขายังคงมั่นใจอยู่ตรงนั้นอยู่ ถ้าคุณเคยคุยอะไรกันไว้นะ นะคะ เพราะว่าไพ่สวยมากๆ มันจะมีการ offer อะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะได้ offer ไปประเทศเขาก็ได้นะคะ หลังจากนั้น หลังจากที่คุยกันแล้ว ได้ offer ไปประเทศเขาได้เรียนรู้วัฒนธรรมของเขา หรือเขาได้ move มาหาคุณ เขาได้คิดได้วางแผนอะไรไว้แล้ว เขาจริงจังมากๆ จริงจังอยู่ตรงนี้ เป็นการรอคอยแบบทรมานเหมือนกัน แล้วก็นิ่งเหมือนกัน นิ่งเพื่อที่จะรอวันที่ได้รับชัยชนะ วันที่มีความสุขกับคุณ วันที่ได้เดินทางมาหาคุณ วันที่มีช่วงเวลาที่ดีกับคุณ ได้มีอนาคตกับคุณ ได้มีคุณไว้ในชีวิต ได้มีครอบครัว ได้สร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ นี่คือเขาคิดจะทำอะไรต่อไปนะคะ หนึ่งคืออยากเจอคุณ อยากเจอคุณ อยากที่จะได้มี มีอยากได้แต่งงานกับคุณน่ะ ได้เฉลิมฉลองแต่งงานสิบถ้วย มีครอบครัว ได้ขอโอกาสการพัฒนาความสัมพันธ์ การได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ การยังคงกุมเอาความรู้สึกการรอคอยอ่ะเป็นชัยชนะในวันข้างหน้าที่จะได้เจอกับคุณ ที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณ ให้เป็นรักแท้ ให้เป็นครอบครัว ให้เป็นมีถึงขั้นไปถึงขั้นแต่งงานเลยทีเดียวนะคะ คุณกองที่สองไพ่สวยมากๆเลย เพราะฉะนั้นอนาคตคุณอาจจะได้ move ไปประเทศเขา หรือเขา move มาหาคุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆดูไป เพราะว่าเขาเป็นคนที่คิดไว้แล้วล่ะว่าเขาจะทำอะไร วางแผนไว้แล้ว และเป็นคนที่จริงจังมากๆเลยทีเดียว จริงจังแล้วก็จริงใจ ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีแผนสำรองไว้เสมอในชีวิตของเขานะคะ มีการวางแผนไว้ตลอด ไพ่สวยงามมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ค่อยๆให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆว่ามันจะเป็นแบบไหน มันจะเป็น มันจะเป็นจริงหรือเปล่า อย่างที่ อย่างที่เขาเคยพูดไว้ไหม เขาจะแสดงออกมาให้คุณได้รู้ว่า เขาจะทำให้ได้จริงๆหรือเปล่า ถ้าเขาพูดแล้ว เขารอคอยจริง แล้วเขาทำจริงๆ แสดงว่าเขาอะคือคนที่ใช่ของคุณ แล้วเขาก็คิดว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขา เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่ลุย แล้วก็พร้อมที่จะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เปิดเผยชัดเจนกับคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้คุณมั่นใจเชื่อใจเขาว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้นะ มันรู้สึกว่าปลอดภัยแล้วก็มีความสุขมากๆ มีความมั่นคงรออยู่นะ ฉันสามารถดูแลแล้วก็เทคแคร์เธอได้นะคะ นี่คือเขาคิดจะทำอะไรต่อไปนะคะ เขาคิดจะทำอะไร เขาอยากเจอคุณมากๆ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นแต่งงานกับคุณ มีวันเวลาที่ดีเฉลิมฉลองแต่งงานกัน มีการ move on ไปยังย้ายประเทศนะคะ ประมาณนี้ก็ได้นะคะ ได้ไปอยู่ด้วยกันที่ประเทศโน้น หรือว่าเขามาอยู่กับคุณในที่นี่นะคะ ยังคงมั่นคงในความสัมพันธ์ ความรู้สึกที่ว่าอยากที่จะไปต่อในเรื่องของการสร้างครอบครัวอยู่นะตรงนี้ คนกองที่สองไพ่สวยงามมากๆ ยังไงก็ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์แล้วก็พลังงานที่ดีนะคะ อยากให้ทุกคนสมหวังแล้วก็มีความสุขในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอนะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดติดตามรับชมนะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเราเขาคิดจะทำอะไรต่อไปนะคะ มาดูกัน เขาคิดจะทำอะไรต่อไปคะสำหรับคนกองที่สามขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่สามนะคะว่า เขาคนนั้นที่อยู่ในใจของคนกองที่สาม เขาคิดจะทำอะไรต่อไปคะ หนึ่งไม้เท้า การได้ทำอะไรใหม่ๆ ความรู้สึกใหม่ๆ ความรู้สึกใหม่ๆ การกำเนิดเกิดใหม่ของความรู้สึก การได้รับชัยชนะของความรู้สึก การได้รับชัยชนะของความสัมพันธ์ การได้เจอกับคุณ การได้เฉลิมฉลอง มีวันแล้วก็เรื่องราวดีๆกับคุณ คนกองที่สาม ไพ่สวยงามมากๆ The Death มันจะกลับมาเป็น มันยังไม่จบค่ะ มันยังไม่จบอะไรที่มันที่มันรู้สึกว่าจบแล้วนิ่งไปแล้ว มันยังไม่จบนะ มันรอคอยการที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากมีวันแล้วก็เวลาที่ดีกับคุณ อยากที่จะเจอกับคุณมากๆอยู่ตรงนี้ มันเป็นอะไรที่เกิดใหม่ มันเป็นความรู้สึกใหม่ มันเป็น passion ของการเริ่มต้นใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น เป็นความรู้สึกใหม่ๆเกิดขึ้น อยากที่จะเจอกับคุณ อยากมีวันเวลาที่ดีกับคุณมากๆอยู่ตรงนี้ค่ะ อยากเฉลิมฉลองช่วงจังหวะเวลาที่ดีๆกับคุณ คุณเป็นธาตุลมธาตุน้ำได้ เป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งมากๆ จริงจังมากๆ ตัดคือตัดจบคือจบ มีความเป็นผู้นำ มีการแต่งเนื้อแต่งตัวที่ดี มีบุคลิกภาพที่ดีมากๆอยู่ตรงนี้ค่ะ มีตัวตนที่ชัดเจน ถ้ามาลังเลถ้าอะไรแล้วก็ไม่ได้ทันทีนะคะ อืม เขาอยากแต่งงานกับคุณ <laughs> คนกองที่สาม เขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า The Hierophant ขึ้นนะคะ แล้วก็ความจริงจังอะค่ะ การชัดเจนในความสัมพันธ์ค่ะ Commitment แล้วก็สามถ้วย แน่นอนค่ะ น่าจะได้จดทะเบียนการมั่นหมายการเกิดขึ้นนะคะ มั่นหมายการจดทะเบียนการมั่นหมายกันเกิดขึ้น การจริงจังกันเกิดขึ้น การได้รับความความยุติธรรมในความสัมพันธ์ครั้งนี้ การไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้แบบ แบบเท่าเทียมกันนะคะ แบบที่ว่าไม่มีใครเสียเปรียบ ไม่มีใครได้เปรียบ การเป็นอิสระ การได้เดินทางมาหา การได้เดินทางมาหาคุณ การมีความสุขกับคุณ ความแฮปปี้นะคะ เกิดขึ้น อืม อะไรที่มันนิ่งเงียบไป อยากบอกว่า เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้มานะคะ อะไรตอนนี้ที่มันได้แต่คิดแล้วมันก็ เอ่อ นิ่งไปเงียบไปเหงาเศร้าคิดถึงคุณเหลือเกินนะคะ เจ็ดดาบออกมาเขาจะทำทุกวิถีทางค่ะนะคะ ให้ได้หัวใจคุณมาครอบครอง แปดดาบ มันเป็นอะไรความรู้สึกที่ ที่รวดเร็วกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว เป็นอะไรที่แบบว่าเขาจะเขาจะมีทริคหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้ได้หัวใจของคุณมาครอบครอง ถ้าคุณกับเขาได้เหมือนกับนิ่งเงียบไปแล้ว มันจบไปแล้ว หรือว่ามันนิ่งไป หรือว่าอะไรที่มัน มันรู้สึกว่ามันยังไม่เคลียร์ หรือว่ามันคาราคาซัง มันเหมือนจะไปต่อได้ เหมือนกับเขารู้สึกว่าเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้ได้หัวใจคุณมา ใช้ทริค ใช้เล่ห์เหลี่ยม ใช้ความเป็น อ่า ของเขาให้ได้คุยกับคุณนะ ให้ได้เจอกับคุณนะ ให้ได้หัวใจคุณมานะ ให้ได้ครอบครองคุณมานะ เพราะว่าความรู้สึกของเขาภายในใจมันเป็นการก่อเกิดของความรู้สึกใหม่ๆ การอยากเริ่มต้นในความสัมพันธ์ การจริงจัง การจริงจัง แล้วก็มีอยากมีคุณไว้ในชีวิต นะคะ อยากมีวันแล้วก็เวลาที่ดีเฉลิมฉลองกับคุณนะคะ อยากที่จะคอมมิตเมนต์เลยทีเดียว อาจจะได้แบบมั่นหมายไว้ก่อนหรือว่าอะไรไว้ก่อนก็ได้ เหมือนกับรอคอยโอกาสการได้มาเจอกัน การได้เดินทาง เป็นอิสระได้มาเจอกับคุณ ได้มาหาคุณสักทีหนึ่ง การบางทีตอนนี้มันอาจจะติดอยู่กับปัญหา หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันยังมาไม่ได้นะคะ มันได้แต่การรอคอย และแน่นอนเขาเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม เขาเป็นคนที่ฉลาดนะคะ หลักแหลม เป็นคนที่บางทีก็ต้องใช้แบบทริคใช้เล่ห์เหลี่ยมอะไรบ้างนะคะ เป็นคนที่ ชอบความยุติธรรม แต่ถ้าเขาจะได้หัวใจคุณมาแล้วก็ เขาจะต้องใช้ มารยา <laughs> มารยาหรือว่าอะไรเขาก็จะใช้นะคะ เพื่อที่จะอยากให้ได้หัวใจคุณมาครอบครอง อยากเด็ดหัวใจของคุณ เพราะว่าคุณเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเหลือเกิน มั่นคงเหลือเกิน เด็ดเดี่ยวมั่นคงมีความชัดเจนในตัวเองนะคะ คุณอาจจะตัดหรือว่าห่างจากเขามาแล้วก็ได้ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาจะต้องแบบ เหมือนกับ กังวลเหมือนกัน รู้สึกกังวล รู้สึกคิดเยอะนะคะ รู้สึกว่าจะทำยังไงดีที่จะได้หัวใจคุณมา เขาจะต้องมีทริคอะไรทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่าสิ่งที่เขาจะทำต่อไปในอนาคตเนี่ย ที่เขาทำต่อไปคือการได้ชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณ มีคอมมิตเมนต์กับคุณ อยากได้ความยุติธรรมกับคุณนะ อยากไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ มันเป็นอะไรที่หนึ่งไม้เท้าแล้วก็ แปดไม้เท้า เป็นความรู้สึกก่อเกิดขึ้นใหม่หรือว่าอะไรที่มันกระกระทันหันด้วย คุณอาจจะได้รับ message จากเขาอย่างกระทันหัน คุณอาจจะได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าพูดคุยกับเขาอย่างกระทันหัน แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างกระทันหัน นะคะ รอคอยการจริงจังการ commitment นั่นเอง อะไรที่มันจบมันนิ่งไปแล้ว มันยังไม่จบค่ะ มันยังไม่จบ มันยังคงรอการกลับมา การเปลี่ยนแปลง transform กลับมาเป็นคนที่จะมาชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ประมาณนี้ คุณกับเขาน่าจะเป็นคนที่ชอบอิสระแล้วก็รักอิสระมากๆเลยทีเดียวนะคะ ชอบการเดินทาง ชอบอะไรที่แบบว่า อย่ามารู้สึกว่าเออมา ทำให้ลังเลหรือว่าคิดมากหรือว่าอะไรที่ไม่จริงจังมาเล่นๆไม่ได้นะคะ คุณก็ตัดจบได้ทันทีเหมือนกันนะคะ เข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวมากๆ เพราะฉะนั้นเขาจะนับถือแล้วก็ยกย่องแล้วก็ให้เกียรติคุณมากๆ คนที่เขารักจริงชัดเจนแล้วก็จริงจังยังไงเขาต้องมาเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างความรู้สึกของเขาให้ได้รู้ทำการกระทำของเขาให้ ให้ คุณได้เชื่อใจว่าเขารักจริงเขาชัดเจนเรื่องของการกระทำและความรู้สึก เปิดเผยทุกอย่างไม่มีปิดบังใดๆ เพราะว่าความสัมพันธ์จริงๆ ที่แท้จริงมันจะต้องไปควบคู่กับความไว้ใจ ความมีความสุขกัน การ flow flow ไปกับกาลเวลา flow ไปกับความรู้สึก flow ไปกับความสัมพันธ์ที่มันมีความสุขซึ่งกันและกันมาเติมเต็มซึ่งกันและกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วมันจะมีความที่ trust ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันแล้วมันไปต่อกันได้นะจะกลายเป็นรักแท้ จะกลายเป็นรักแท้แล้วก็ แต่งงานมีครอบครัวนะคะ จดทะเบียนมั่นหมายแต่งงานนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาคิดจะทำอะไรต่อไป เขาอยากเจอคุณมากๆนะคะ อยากเจอคุณมากๆเลย อยากที่จะจดทะเบียนมั่นหมายกับคุณ คอมมิตเมนต์กับคุณ อยากไปต่อในความสัมพันธ์ คุณอาจจะได้รับข่าวหรือได้รับ ความสัมพันธ์แบบ คอมมิตเมนต์อย่างกระทันหันก็ได้ <laughs> อย่างที่คุณไม่ได้เคยคิดมาก่อน เพราะว่าเขาอาจจะคิดไว้แล้วหรือว่า คิดไว้แล้วทำ มโนไว้แล้วก็ได้ว่าเขาจะทำแบบไหนอะไรยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆดูไป เพราะว่านี่คือสิ่งที่เขาจะทำอะไรต่อไป การได้เหมือนกับเข้าประตูวิวาห์กับคุณก็ได้นะ The Hierophant นะคะ แล้วก็สามถ้วยการได้มีแบบมีคุณไว้ในชีวิต มี commitment กับคุณ เป็นอะไรที่ความรู้สึกใหม่ๆเกิดขึ้น อยากแต่งงานกับคุณ อยากชัดเจนกับคุณ มี commitment กับคุณ รอคอยได้เดินทางมาหาคุณอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะรอคอยแบบเหงาๆตอนนี้นะคะ แต่ก็อยากที่จะรับความยุติธรรม แล้วก็ไปต่อในความสัมพันธ์ แล้วเขาก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะได้หัวใจคุณมาครอบครอง ยังไงก็ค่อยๆดูไปว่ามันจะเป็นไปแบบไหนนะคะ อยากให้ทุกคนฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็ guideline นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆด้วยนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอนะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ